เฮ้ยเดินอ้อมด้วยเดินอ้อมด้วย แบบนี้ พี่ยาดาแจ่มแจ้ง พี่ยาดาแจ่มแจ้ง หญิงเออ ตายเนี่ยเพื่อน ไม่ไง เอาดิ ก็จะมาไหมล่ะ กูจะตาย ถึง อืมดัชนีดอง เฮ้ย เฮ้ยกูล็อกสาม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 เพื่อนกูล็อกสามกูล็อกสาม ปั๊บ โอ้ติดเผาตาย โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Gildur เป็นสายแรงกันหน่อยดีกว่านะครับผมสายตีไว เล่นไปแล้วนะครับแต่ว่าต้นเกมอาจจะออกเป็นดาบเซตก่อนนิดหน่อยนะครับอืมผมก็ชอบในสายตีไวอยู่ <laughs> มันเร็วดีมันแบบผลักปุ๊บต่อยต่อยต่อยอะไรก็ผลักอะไรอย่างงี้เนาะ เกมอาจจะช้าหน่อยนะครับ แล้วยิ่งความเร็วเราเยอะมันจะแบบผลักได้เร็วขึ้นด้วยนะเออผมชอบตรงนี้แหละ เป็นสายคอนเทนต์แล้วกันนะครับไม่ ไม่แนะนำให้เล่นเป็น offlane เท่าไหร่เออ เดี๋ยวนี้ Gildur ใน comp โป๊ที่เอามาเป็น support อ่ะก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ แต่ก็มีบางบางเกมอ่ะบางเกมก็เห็นอยู่ครับเล่นเป็น ยู เอ เลนกลาง carry เอลซู เอ่ออะไรนะ Gildur support อะไรอย่างงี้เนาะก็มีให้เห็นแค่แบบนิดหน่อย แต่เล่นสายนะมันต้องแบบโป๊กันหนักๆนะครับ ผมไม่ให้คีบอะ <laughs> ไม่เดินก็ไม่ให้อะ ไม่อยู่แล้วไม่รู้อยู่ไหน กลับก็ดีครับ นี่กักเป็นการกักคีปนะถ้าเล่นแบบพวกโอเมนก็กักกักได้นะครับ ยืนเงี้ยกักไปเรื่อยๆเขาก็จะจนนะครับจนแล้วก็ ตอนมังกรขึ้นเนี่ยเขาจะไม่เลเวลสี่เว้ยเขาจะเลเวลประมาณสามเออไป gank ก็อาจจะลำบากต้องรอเข้าจังหวะสองสามอะไรอย่างงี้ ปล่อยคลิปอ้าวจนนะครับเนี่ย จนจนนะครับเนี่ยคลิปหมดยัง หมดที่เถอะ ได้กี่ตัวนะ ได้ประมาณ ตัวหนึ่งครับ นะเราก็เลเวลสี่ปุ๊บอ่าเราก็ไปเติมมังกรได้นะครับแต่ว่ามังกรฝั่งตรงข้ามเก็บไปละ เป็นฝั่งเขาที่ได้เปรียบมากกว่าครับ ลิงก็รอเลยเกม อืมฮือฮือฮือ อือออกรองเท้าแว้นก็ต้องโดนนะครับ ลิงชอบออกรองเท้าแว้นแต่ว่าเปลี่ยนได้นะรองเท้ากระดีซีก็ได้อะ เฮ้ยอย่าไปยุ่งได้ไหม โอ้โหใส่ยับเลยว่ะเพื่อนช่วยหน่อยขอร้องละ โอ้ยได้เว้ยได้เว้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเอาไปสอง แล้วมันรอดด้วย โคตรแบกครับตอนนี้นาคอส ยิงเข้าไปยิงเข้าไปทีโดนแล้วเนี่ยโดนกับดัก ติดกับดักบอสตัวร้าย บอสตัวร้าย เอ๋ ตายครับผมโอเคมีเพื่อนมาช่วยปิด damage ครับในจังหวะนี้แต่ว่ายังไม่เสียทีไม่สามารถทำให้ป้อมแตกได้ครับ อึสอ่ะอึส ต้นเกมก็ประมาณนี้แล้วมันก็ ยังไม่ค่อยมี damage ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อืม จากนี้ได้ครับ ไม่เอาดีกว่า แปดเก้าสี่ทีโอเค มาไหม ยิงหนึ่งทีครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาละกดเลยนี่กับดักบอสตัวร้าย บอสตัวร้าย เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดีวะ เฮ้ย โอ้มาอีกแล้ว โอเคนะตอนนี้ผมได้ชิ้นแรกมาเลยนะเป็นดาบแซดนะแล้วก็จะขึ้นเป็นพวก boomstick ก่อนเลย แล้วเทียบแรงๆเกมนี้ก็ ถ้าตัวบางๆก็เป็น Evil Secret นะครับเจาะสำหรับพวกตัวบาง โหบน เฮ้ย อาจจะไม่ได้เล่นว่ะเกมนี้ อาจจะจบ จบเลยครับเกมนี้ ไปดูแล้วนะเกมโคตรยับ นี่ ครับผมกำลังแยกอยู่ครับใจเย็นเออตัดฟ้านาคอสมันจะเกินไปว่ะ
ป้อมในของเรา
ก็หนึ่งหนึ่งก็ได้นะในจังหวะนี้
ถูกโจมตี กิลเดอร์
อือ โอ้โหมันหลบได้ทุกอันนี่ไงกับดักบอสตัวร้าย เฮ้ยเฮ้ย โอ้แพ้ว่ะ ไม่ตันเลยสักโดนไม่อันไม่โดนเลยสักอัน โอเคตอนนี้ไปเก็บตามเลยครับแล้วฟ้าเราจะเกิดตอนนี้ต้องมา ถ้าเพื่อนอืมเพื่อนไม่อยู่ด้วยแต่ลองเล่นดูก่อนครับ เดินไปไหนโอเค เสียฟิกเสียฟิกเหมือนกันจ้า ไม่มี damage ค่าเลยครับตอนนี้ แล้วเกมตามก็จะหลอยต่อยหน่อย เหลียวเป๋วหน่อยโอ้โหเกิน เรื่องอย่างนี้เลยเหรอ
ขอโทษด้วย
เองก็เกินไป นี่ไงตันสอง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอา ไม่ไหวครับ โอ้ ป่า skill เดียวหายไปสองหลอด สองหลอดป้าเนี่ย เกินไปว่ะอีลิน ตัว late game ที่ได้ต้นเกมแบบนี้ เราเล่นยังไงครับเนี่ย ถ้าในเกมเราก็เคลียร์คีปพลางๆนะครับรอเขาพลาด ไม่ก็ต้องไปแก้เกมที่แบบหาดัก
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แต่ว่ายากแล้วว่ะ ซ้ายเต็มเลย ทีเลือกก่อนครับ วิ โอ้มีคนพลาดหนึ่งกับตา นี่ไงมีคนพลาดหนึ่งกับตาแล้ว ตันนี่ครับ เกมนี้เรามีตัว skill ไกลๆแล้วฝั่งเราก็แบบเป็นอลิสโยนนู่นโยนนี่ ทูเลนงี้มาจ้าอย่างงี้ครับไม่มีคนเข้าต้องรอ poke เรื่อยๆด้วยเกมตามมันอาจจะ poke ไม่ค่อยหนักนะครับ พยายามสุดเลยละได้แค่นี้ เดี๋ยวมากันต่อที่อาคนนี้เลยนะครับ มีลิงกับนาคอที่ตายไป อีรินที่เลือดเจ็บขนาดนี้ มาฟ้าไม่เกิด อ่าเอาไงดีวะ
ป้อมในของเรา
นี่แล้วกัน
ถูกโจมตี
อ่าคนนี้ครับ คุณรอก่อนนาคอสที่ไม่ออกรองเท้าอ่ะแล้วเจอผมอ่ะ แทบจะไม่ได้ขยับบอกเลย เดี๋ยวอยู่ฝ่ายบริการเคลียร์เลนไปก่อนครับฝ่ายบริการ เคลียร์เดียว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาตัวหลัง เอ้ยตัวหน้าได้ตัวหลังเว้ยเริ่มพลาดขึ้นเรื่อยๆครับฝั่งตรงข้าม ยิงหนึ่งทีไอ้นี่อึดครับไอ้ปู่นี้ค่อนข้างอึด ปึ๊บสไลด์โอเค
ถูกโจมตี
หาเงินขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาเริ่มพลาดเรื่อยๆแล้วนะเออจะขึ้นบ้านจะขึ้นบ้านครับ อีลินจะต้องมาแถวนี้ เชื่อผม เชื่อผมแล้วคุณจะได้หนึ่งคิว มาแล้วฟาร์มตรงนี้เฮ้ยเดินอ้อมด้วยเดินอ้อมด้วย แบบนี้ พี่ยาดาแจบแจ้ง พี่ยาดาแจบแจ้งโดนสองอติเข้าไปครับ ไม่ได้เดิน
โจมตี Dark Slayer
อาโกนี่อีวิลซีเครต นี่ยิงยิงปู่ไม่ค่อยแรงนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยแหละ แต่เดี๋ยวเลทเลทผมก็จะขายดาบแซดออกให้เป็นสายเวทล้วนๆนะครับ อืมอีวิลซีเครตปุ๊บเดียเดมต่ออ่าโอเค ฝั่งตรงข้ามออกกันเวทเยอะๆเมื่อไหร่นะครับผมว่าเปลี่ยนเป็น Star of Nu เถอะเอออีวิลซีเครตเอาไว้ล้วงแค่ตัวบางๆนะครับอย่างเช่นลิงที่ออก damage อย่างเดียว carry ที่ออก damage อย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ หญิงเออ ตายเนี่ยเพื่อน ไม่ไงโอ้โหแค่ ulti ก็ตายสอง ulti เหมือนเดิมครับ combo ความจ่อย ความจ่อยคอมแบก
Destroyed a tower.
อ๋อตอนสิบสี่นาทีเรามาได้ตอนสิบสี่นาทีพอดีด้วยครับเพิ่งดูเวลาอ๋อที่เพื่อนบอกว่ารีบปล่อยทำไมก็เออเพิ่งดูเวลานี้เนี่ย โอ้ไม่ไม่ดีเลยว่ะเพื่อน ulti ไม่มี
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้อีลินเมื่อไหร่วะผมยิงนาคอสไม่ใช่เหรอวะ เอ๋หรือว่าบูมติ๊กแตกเดินมาโดน ไม่เห็น <laughs> ในระยะนั้นผมไม่เห็นจริงเฮ้ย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  มันเร็วจริงว่ะ ก็จะมาไหมล่ะ เอาดิ ก็จะมาไหมล่ะ มึงจะตาย ถึง อืมดัชนีดาวรุ่ง มาแล้วว่ะ โอ้หายไปไหน
Enemy bloodbath.
ว้า อดแล้ว อย่างนี้เหรอ ฝั่งเรามีสามสี่คน เปิดก๊อตก็ได้แล้วนาคอสตัวแบกสุดในทีมครับผมว่า เปิดก็ได้ป่าแล้วก็มี carry แล้วก็มีทำ damage ก๊อตไม่เอาเหรอเพื่อน เพื่อนไม่เอาเพื่อนเอาเลนกลาง
โจมตี Dark Slayer
โอ้ยแรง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 เออคอมโบจ่อยนี่ผลักไม่เอาก็ไม่เอา อืมให้อนาคตมันเกิดมาใหม่ เออ รอเซตหน้าเอา อืมตันอีกครับ เดี๋ยวมีตันอีก อืมตันอีกครับเริ่มเริ่มมีเริ่มมีน้ำโห
An ally has been
หนาคอที่มี ไม่มีรองเท้าครับคอมโบเดียว เอาแล้ว ต้นเกมอาจจะยับยาบครับ พอมา late เริ่มมีของ Gildur เริ่มแรงครับ เดี๋ยวเริ่มจะเอามาอยู่ละ ไปกันต่อที่อะไรดีครับ มี carry ที่เราตาย carry เราตายนี่ครับนาคอตายอีกแล้วเนี่ยไม่เปิดคอส อันนี้เข้าใจอยู่มันไม่มี carry ครับ ก็น่าจะลองรอแหละรองั้นเดี๋ยวรอ ดักประมาณสิบยี่สิบวิได้แหละ เดินมาแถวนี้เถอะวิฟเกิดเฮ้ย โอ้ไม่ประตันในพุ่มแบบนี้วัดไม่ยอมอ่ะ แม่ อะไรอ่ะ สวนดีครับจังหวะสวน มีจังหวะสวนมันก็ต้องสวนเลยครับเพื่อน
An enemy has been defeated.
ผู้เล่นตีเราอย่างแรงครับขอขอแค่ได้ล็อก เรามี skill หนึ่งรองรับ ตายไม่ตายว่ะเอาตัวนี้ต้นต้นตัวนี้ เออ
Has been defeated.
โอเค กลับหรือยัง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  เฮ้ยพรุ่งนี้เหรอโอ้ไม่ทัน เอ้ยเช็คผิดพุ่ม เสียใจจัดจัด เชียกเลยโหมีการพิมพ์พิมพ์ออนเกิดขึ้นแล้วครับ การเงินผมก็เยอะเหมือนกันนี่แม่ งั้น งั้นเหรองั้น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  งั้นก็ยังเปิดไม่ได้ครับต้องรอเพื่อนเดี๋ยวคิดอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน เป้าหมายของข้า คนเกมแกทำให้ฉันดูแย่เอาละมาเห็นพอดีแบบนี้ ว้าย อ้าวยังตายอยู่ครับปิดไปมาจ้ามาปิดตูดให้อันนี้สวยเลย มาตายหลายรอบเลยนะเพื่อนจริงๆก๊อตมันควรน่าจะเปิดได้แล้วนะ เอาดิ เจ็บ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  แม่งยืดเยื้อ อืม ปัญหานี่คือลิงใช่ไหม งั้นกูออกนี่เลยแล้วกันปึ๊บนี่อ่ะ สมุดเวทไหนๆก็ไหนๆนี่ไงสมุดเวทตันให้เพื่อนอย่างนั้นแหละ เชี่ยแล้ว โอ้ยยังรอดมาได้ดีที่มีก่อเกิดครับพยาเตะ และนาคอสอีกสี่วินาทีจะเกิดใหม่รอบครับก็อตเจเยอร์ก็ยังไม่ <laughs> กูท้อว่ะกูได้ฆ่ามาตั้งหลายตัวนะเพื่อน ลิงลงไปเล่นล่างแล้วตอนนี้น่าจะเต็มที่ก็สี่ครับ เราห้า นะ เปิดตอนนาคอสเกิดกูก็งงเหมือนกันแต่ได้อยู่
An ally has been defeated.
ชิบหายละ ลาก็ตาย เฮ้ย เฮ้ยกูล็อกสาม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 เพื่อนกูล็อกสามกูล็อกสาม ปั๊บ โอ้ติดเผาตาย เหลือนาคอสตัวเดียว ไปไปไปการชี้เลยไปไปการบ้านคนหนึ่งไปกันใครก็ได้สองคนเลยก็ได้เอา กูเองนาคอสอะ โอ้อ้าว
Defeated. Your tower has been destroyed.
เย้ เชิงช้าเลยรองเท้าไม่มี
Positions on following justice may change, but the golden
อุ้ย แรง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  ตาย ปับโอ้เรียบร้อย อร่อย เฮ้ยแต่ผมเฮ้ยเดี๋ยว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  ชิบหายแล้วก็ยิงผิดด้านด้วย มาดิ มาดิ โอ้ย คิดว่าเล่นเกมมันจะเหนื่อยขนาดนี้ชีวิต แม่งเอ้ย โอเคถือว่าครบสุดแล้วเรามี อ่าสมุดเขียวนะครับเพิ่มความแรง เออ ได้แล้วผมก็สเลยู ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะตอนที่ผมพุ่งไปแค่พุ่งพุ่ง skill หนึ่งผ่านนะ แรงมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมต้องกลับไปดู ตอนที่พุ่งใส่นาคอสอะ รู้สึกว่าแรงมากเลยนะ น่าจะหายไปข้อกว่าๆได้เลยอะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โอเคในที่สุดป้อมก็แตกหมดแล้วครับโอเคชื่นใจละ
Destroyed a tower.
ชื่นใจแล้ว หายทีครับล็อก ชาวล็อก เมทัล ขายนี่เออ
Has been defeated. Ultimate.
แม่ต้นเกมทุลักทุเลไปหน่อยคิดว่าจะไม่ได้เล่นแล้วเออ ไม่กี่นาทีครับเปิดไปถึงบาร์แรกแล้ว แต่ฝั่งตรงข้ามก็พลาดเรื่อยๆพลาดให้เรื่อยๆนะครับ โอเคถือว่ารอดไปครับเกมนี้ก็ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบไหนสามารถพิมพ์ไว้ได้เลยแล้วก็แบบว่าอยากให้เล่นตัวไหนนะครับ เล่นให้ได้เลย rune item พลังแฝงบอกไว้ด้วยว่าจะให้เล่นแบบไหนนะครับแต่ถ้ามัน มันในนู่นเกินไปโยนเกินไปเลยก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม